รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชิลไลฟ์ตัวช่วยให้คุณเบาใจในวันที่คุณจากไปจากเมืองไทยประกันชีวิต
เราก็ยังอยู่กันที่ฟิลิปปินส์นะคะ แต่ว่า episode นี้ El Nido เป็น episode ที่เรายังอยู่แบบทะเลทะเล แต่ว่า episode นี้ El Nido เนี่ยเป็นอะไรที่มี story เกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตเยอะเลยค่ะ landscape ก็สวย ทะเลก็สวย แต่ที่อยู่ข้างหลังเรานี่นะคะ Aura Beach Resort ที่ El Nido ค่ะ ก็เป็นโรงแรมประมาณไซส์แบบกลางๆ เนาะเกือบ ห้าสิบ ห้องอะไรอย่างเงี้ยแต่เขามีหลาย room type นะ location ที่ตั้งเนี่ย อยู่บนหาดเลยค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าโกรงโกรงเนาะก็อยู่ใกล้กับ El Nido Town ถ้าเดินก็อาจจะแบบ ห้า นาที สิบ นาทีไหมถึงตัวตัวเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกว่าถ้าใครไม่อยากอยู่ในตัวเมืองที่มันแบบ โอ้โห คนแน่นขนาด crowded อะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบแบบนั้น มาที่นี่ค่ะ เพราะที่นี่เนี่ยแล้วตอนเย็นนั้นเดี๋ยวลุ้น sunset กันว่าวันนี้จะเห็น sunset หรือเปล่า แต่ว่าเหนืออื่นใดที่นี่เนี่ยเขาก็space ก็จะกว้างขวางแล้วมีสระว่ายน้ำอยู่ข้างในด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะมีแบบโอ้ฉันชอบ pool กลับมาจากเกาะอะไรอย่างนี้นะ ก็สามารถใช้บริการได้เหมือนกันค่ะ ที่ Aura Beach Resort เนี่ยเขาก็จะมีห้องอยู่ทั้งหมดเนี่ย สี่สิบแปด ห้อง ห้า room type แต่เดี๋ยวที่เราจะดู room type แรกเนี่ยเป็น beach front beach front ก็คือหน้า beach นี่ตื่นเช้ามาก็นั่งอย่างนี้ได้เลยนี่นั่งชิลมองทะเลไปอะไรอย่างนี้ทะเลอยู่ตรงนี้ ก็หน้าห้องจะเป็น mood แบบนี้เนาะข้างหน้าก็จะเป็นหาดทรายเลยแต่เดี๋ยวไปดูในห้องกันค่ะว่า beach front จะน่าพักแค่ไหนตามมาเลย space ของห้องที่นี่เนี่ยนะคะเขาก็จะประมาณแบบพอดีพอดีไม่ได้แบบโอ้โหหรูหราใหญ่โตแต่ว่าคือ practical มาก เข้ามาปุ๊บ วางกระเป๋าตรงนี้ได้เลยสรรพสิ่งข้าวของเขาจะมีชั้นไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีเก้าอี้สำหรับนั่ง นั่งชิลนั่งเล่นอะไรใดๆก็ว่าไปหรือจะนั่งตรงนี้ก็ได้เผื่อแบบว่าอยากได้ยังอยากได้แอร์เย็นๆแต่อยู่ข้างในอะไรอย่างนี้เนาะแต่ที่เราชอบของที่นี่คือหัวเตียงละมุนละมุนเป็นแบบพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือกลืนไปกับห้องเลย ซึ่งเขาก็เหมือนแบบมา painting บนผนังอะไรอย่างเงี้ยนะให้มันแบบน่าพักอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงอันนี้ค่ะ ก็จะเครื่องนงเครื่องนอนอะไรเขาใช้ได้อยู่เลยเนาะมีการต้มน้ำให้นะคะ มีตู้เย็นให้ แล้วก็มีน้ำดื่มให้บริการไว้ด้วย ใส่ขวดไว้เลยน้ำดื่มตรงนี้แล้วก็มี safety box เพราะตรงนี้เขาทำเป็นเหมือนกับตู้เสื้อผ้าที่เปิดโล่งเลย ก็จะมี safety box มีที่แขวนผ้าอะไรต่างๆนานาร่มด้วยค่ะ เพราะว่าอยู่เกาะนะบางทีเราไม่รู้ไงว่า อาจจะฝนตกอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีไว้ให้ ส่วนของห้องน้ำค่ะ ก็จะแบ่งเป็นสองฟากเลยเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น shower แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งแยกชัดเจน ตรงกลางก็จะเป็นส่วนของกระจก แล้วก็เอ๊ะเขามีแปรงสีฟันไว้ให้ด้วย <laughs> ใช้ได้เลยสำหรับห้องที่นี่สะอาดสะอ้านเพราะบอกอย่างที่บอกไปเป็นโรงแรมใหม่เนาะไปเดี๋ยวไปดูอีกสักห้องหนึ่งดีกว่าค่ะดูบนตึกบ้าง เพราะอันนี้ไม่ได้อยู่บนตึกอันนี้อยู่หน้าหาดเลยไปไปดูข้างบนกันค่ะ ห้องหนึ่งค่ะ เป็นอีกห้องหนึ่งที่ใหญ่มากกว้างมาก เพราะว่าห้องนี้คือเป็นห้องแบบ วี ไอ พี อะไรเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้น space แบบเยอะมาก พอ space เยอะปุ๊บเนี่ยก็จะมีเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างงี้เยอะ อย่างเช่น มุมนี้อย่างเงี้ยก็เอาไว้นั่งเผื่อจะสั่งอาหารเข้ามากินในห้องหรือ นั่ง ดื่มนั่งสังสรรค์อะไรเงี้ยก็ตรงนี้ได้ แต่ถ้ามุมนี้ยังไม่พอก็สามารถใช้พื้นที่มุมนี้ได้นะคะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไป space เยอะมาก คือเฟอร์นิเจอร์ก็ <laughs> เต็มไปหมดเลย ส่วนห้องเมื่อกี้มีภาพเขียนบนผนังห้องนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นอีกคล้ายๆกันแต่แตกต่างกันใน detail นะ ก็จะคล้ายๆกัน แลดูห้องนี้จะเตียงใหญ่หน่อยอะไรเงี้ย ตื่นมาสามารถเห็นวิวตรงนี้ได้เลยนะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้านอนจากเตียงตรงนี้นี่ตอนเช้า อ๋อ ตรงนี้ sunset เพราะฉะนั้นตอนเย็นถ้าไม่ได้อยากออกไปดูวิว sunset อ๋อ เดี๋ยวนั่งดูข้างนอกได้ หรือจะนั่งชมวิวจากข้างในห้องก็เห็นได้เหมือนกัน ข้างนอกก็จะวิวสวยมากค่ะ คือที่นี่เขาก็เป็นเหมือน built-in อย่างนี้ไปเลยเนาะ ก็คือเป็นตู้เสื้อผ้าเปลือยโล่ง อันนี้ก็มีให้หมดค่ะ มีผ้าเช็ดตัวสำหรับเล่นที่สระน้ำด้วย ร่ม safety box ไดร์เป่าผม อ่า แล้วก็เหมือนกันเลยค่ะ มีกาต้มน้ำให้ มีน้ำให้บริการอะไรอย่างนี้ ห้องน้ำกว้างมาก แล้วก็มีจากุซซี่ด้วยนะคะสำหรับใครที่นะอยากจะแช่น้ำอยากจะแบบว่ากลับมาเหนื่อยๆอะไรอย่างนี้ไปเกาะมา ก็สามารถใช้บริการนี้ได้เช่นกัน นอกจากข้างนอก space เยอะข้างในก็เตะบอลได้เช่นกัน เดี๋ยวไปดูริมระเบียงกันเพราะว่าเป็นเก้าอี้นั่งสำหรับชมวิวด้วย อ่า อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นั่งชมวิวข้างนอกเนาะ นั่งชมวิว sunset จากตรงนี้ได้เลยค่ะ คือจากห้องนี้สามารถแบบ เห็นวิวเต็มๆของแถบโกรงโกรงได้เลย ห้อง วี ไอ พี ไม่จบแค่นี้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีแบบเป็นสองห้องนอนอยู่ในใน space เดียวกันก็คือ แต่ถ้าแขกบางคนมาแล้วแบบอยากจะใช้ห้องเดียวก็ได้ แต่ถ้าแบบมาเป็นครอบครัว ก็นี่ค่ะเป็นห้องนอนที่สองนะมีห้องนอนเมื่อกี้ห้องใหญ่แล้วก็ห้องนี้ แต่ห้องเมื่อกี้จะเห็นวิว ก็มีห้องน้ำส่วนตัวของตัวเองไปเลย แล้วก็มี space ข้างนอกค่ะที่เป็นเหมือนแบบพื้นที่ที่จะมาใช้ร่วมกันได้ระหว่างสองห้องนี้อะไรเงี้ยก็ดีนะเหมาะแบบมาเป็นครอบครัวก็ได้ หรือว่าจะ มาเป็นเพื่อนกันสองคู่หรืออะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันค่ะ ที่นี่เขาเป็นโรงแรมที่ห้องมี สี่สิบ กว่าห้อง แต่เขามีจิมนะ มีความที่มีพื้นที่เยอะไง อันนี้เขาก็จะมีจิม แต่ปกตินะ บางทีโรงแรมนะ ขนาดเป็นโรงแรมแบบสี่ดาวบางแห่งอะยังไม่มีจิมเลย แต่อันนี้ได้แบบ โอ้โห มีอุปกรณ์ให้เล่นเยอะด้วยนะ ข้อสำคัญคือแบบว่าไม่ได้มีพื้นที่อย่างเดียว มีอุปกรณ์เยอะด้วย แล้วก็ที่ดีที่สุดคือเล่นไปชมวิวไปค่ะ และใครที่ชอบคาราโอเกะนะคะ Aura Beach มีห้องคาราโอเกะด้วย ร้องกันไปเลยค่ะ ทั้งคืนได้เลย นี่ห้องนี้ก็มีห้องนู้นมีหลายห้องค่ะ ถ้ามาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนี่ ปิดห้องร้องเพลงไปเลย ดินเนอร์ไปแล้วก็ sunset ด้วย ดูสิ สวยงาม ที่นี่เนี่ยนะคะที่ Aura Beach Resort เนี่ย ถ้าใครมาแล้วพักที่นี่เนี่ย เขาก็มีห้องอาหารด้วย ต้มยำ ต้มยำกุ้ง <laughs> ต้มยำกุ้ง ฉันคิดถึงอาหารไทย อร่อยอะแล้วแต่งสวยด้วยเห็นไหม คือเขามีทั้งเมนู Asian เมนูยุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อืม <coughs> ต้มยำจริงๆ อยู่แถวโกรงโกรงนี้นะคะ เขาจะมีซอกซอยเยอะเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นซอยหนึ่งที่มีร้านอาหาร นอกจากมีโรงโรงแรมเยอะ ร้านอาหารก็เยอะด้วยค่ะ วันนี้เราก็เลยแบบเนาะอากาศมันแบบว่าขมุกขมุกฝนมันตกวันนี้ออกมาเดินหาร้านอาหาร ซึ่งนี่เลยค่ะ ร้านนี้แบบว่าคึกคักมาก เป็นร้านแบบร้านอาหารฟิลิปปินส์แท้ๆเลยเนาะชื่อร้านนานาย Cook Best ค่ะ เป็นนานายก็เหมือนแบบแม่เป็นคน cook อะไรอย่างเงี้ย เหมือนสูตรคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยทำนองอย่างนี้ ก็ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเมนูอาหารฟิลิปปินส์หมดเลยค่ะ เขาบอกเมนูเนี้ยคล้ายต้มยำกุ้งนี่นี่เห็นไหมกุ้งเป็นตัวอย่างนี้ ก็เดี๋ยวลองดู คือเหมือนเป็นซุปคล้ายๆกันแหละ คือเหมือนเป็นซุป แต่เขาบอกว่าซุปมันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง แต่อันเนี้ยเขาเหมือนมีแบบใส่ผักใส่พริกชิ้นใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ก็เสิร์ฟมาเป็นโถถ้วยใหญ่ๆเลย แล้วก็อย่างอันนี้ก็เหมือนแบบเป็น เขาบอกว่าเป็นมันเป็นเหมือนกุ้งเปรี้ยวหวานอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆนะอาหารฟิลิปปินส์เขาก็จะเสิร์ฟข้าวเหมือนบ้านเราเลย ขาดไม่ได้เลยปาลาวันเนี่ยนะ ได้ชื่อว่าเป็นหย่อมย่านของฟิลิปปินส์ที่ปลูก cashew nut ขาย เพราะฉะนั้นมาถึงที่เราไม่ลองก็ไม่ได้ แต่อันเนี้ยเป็นเมนู appetizer ก็เขาก็จะแบบเอาไอ้เม็ดมะม่วงหิมพานต์อะมาคลุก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 กับกระเทียม อร่อยมากอันเนี้ยเมื่อกี้ลองแล้ว อยากลองชิมอันนี้ก่อนแป้ง อืมได้กลิ่นเปรี้ยวเลย กลิ่นเปรี้ยว ลองซดน้ำก่อน เหมือนต้มส้ม ไม่เหมือนต้มยำ เหมือนต้มส้ม อืม ถ้าต้มยำมันจะแหลมแหลมใช่ไหม แล้วก็ไม่ข้น อันนี้มันจะมีความซุปนิดนึง มันจะมีความซุปความหนืด เพราะเขาใส่มะขาม มันก็จะเป็นต้มส้ม แต่ก็อร่อยดี อืม กินกับข้าวดีกว่า
ก่อนอายุ หกสิบ ผมมีหลาย ๆ สิ่งที่อยากจะทำ ผมเป็นคนเชื่อเรื่องประกันชีวิต หลายคนมองว่าเป็นการแช่งตัวเอง สำหรับผมกลับมองต่าง ชิลไลฟ์ช่วยให้ผมหมดห่วง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างหรือส่งต่อมรดก หรือเป็นทุนการศึกษา หรือทุนเริ่มต้นทำธุรกิจ ถ้ามีหนี้สินก็เป็นตัวช่วยผ่อนภาระ ชิลไลฟ์ตัวช่วยให้คุณเบาใจในวันที่คุณจากไป จากเมืองไทยประกันชีวิต
ใครจะไปเที่ยวประเทศเสี่ยงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปเดี๋ยวนี้ยุโรปนี่ไม่ต้องพูดถึงโดยเฉพาะฝรั่งเศสอิตาลี อันนี้ถ้าใครไปเนี่ยรู้ไว้เลยว่าอันนี้มิจฉาชีพ หนักมากตอนนี้อ่าหรือแม้กระทั่งตอนนี้ญี่ปุ่นเองเราทำคลิปไปหลายคลิปแล้วนะว่าญี่ปุ่นเองตอนนี้มีล้วงกระเป๋ามีจี้มีอะไรสารพัดมากมายค่ะ ก็ ถ้าใครรู้สึกว่าต้องไปที่เสี่ยงๆเอากระเป๋ากันขโมยไปด้วย แบบเป้ก็มีนะคะ อย่างเงี้ยนี้เอออันนี้ สี่สิบสี่ ลิตรค่ะ เป็นแบบเป้ใบใหญ่ที่สามารถใช้เดินทางแบบ สามวันสองคืนได้ค่ะ แบบนี้เหมือนกระเป๋าเดินทางเลยเห็นไหมมีหูหิ้วแบบนี้ มี สี่สิบสี่ ลิตร มี สามสิบสาม สามสิบสี่ ลิตร ยี่สิบห้า ลิตร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อันนี้เป็นแบบเป้เหมือนกัน อ่ะ อันนี้เป็น สิบห้า ลิตร เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋ากันขโมย แบบเป้ อ่ะ เป็นกระเป๋ากันขโมยแบบเป้นะคะ แล้วก็ยังมีแบบ เอ่อ cross body ของผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยอีกเต็มเลย อย่างเช่นใบนี้เป็นต้น ก็จะเป็นแบบ คอลเลกชันใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบออกแนวสีโกโก้หน่อย สีเบจ สีโกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นี่เห็นไหมใบนี้ก็จะแบบว่าเป็นใบที่แบบขายดีที่สุดคือใบนี้ค่ะ มันจะมีความเล็กเบาแล้วแต่ว่าใส่ได้ทุกอย่างเลย พาสปอร์ตมือถือ เอ่อ เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ใบเล็กใบน้อยเนี่ยก็ยังมีอยู่ นี่ ใบนี้ก็จะเป็นอีกใบหนึ่งที่ขายดี โอ้ยเราใช้จนเหลืองไปหมดแล้ว <laughs> ใบนี้ แต่กำลังจะสิ่งที่จะพูดคือ อ้อ ให้ดูแบบคาดอกสักใบหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวคนจะแบบนึกไม่ออกว่าแบบคาดอกเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นี่ คาดอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะคาดอกก็ได้ คาดเอวก็ได้ มีหลายสีด้วยแบบนี้ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน อันนี้บอกก่อน ก็คือ Pacsafe เนี่ย เป็นกระเป๋ากันขโมยที่กันล้วง กันกรีด กันกระชาก คือเวลาจะล้วงเนี่ย สมมุติว่าเขาจะล้วงเนี่ย มันจะล้วงยากแล้ว เนื่องจากซิปทุกใบของ Pacsafe เนี่ย ออกแบบไว้ให้แบบ ป้องกันอย่างแน่นหนามาก ดังนั้นเนี่ยเวลามิจฉาชีพจะมาล้วงเนี่ยจะยากมาก อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมคะ พอเรารูดมาอันเนี้ยเนี่ยมันจะมีตัวล็อกอย่างเงี้ยทุกใบเลย เราแต่เราขอให้เราล็อกนะ ไม่ใช่เราใช้แล้วเราไม่ล็อกอะไรเงี้ย เดี๋ยวให้ดูซิปใบนี้ใกล้ๆดีกว่าจะเห็นชัด นี่ ซิปของ Pacsafe พอเข้าล็อกปุ๊บมันจะแน่นตรงนี้ เวลามิจฉาชีพจะมามามาพยายามล้วง แต่ก็ต้องเปิดซิปก่อนเนี่ยจะยากแล้วเห็นไหมคะ พอเขาดึงปุ๊บเราจะรู้ก่อนทันที อ่ะอันนี้คือซิปที่เป็นจุดเด่น แล้วก็ข้างในมีตะข่ายอลูมิเนียมรอบใบนะคะ ตะข่ายเนี่ยเวลาจับไปมันจะเป็นตะข่าย ดังนั้นเวลาคนกรีดเข้ามา มันจะติดไอ้ตะข่ายเนี่ย เอาอะไรไปไม่ได้กระเป๋าอาจจะขาดถ้าคัตเตอร์เขาเขาคมมากอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาอะไรไปไม่ได้ ถัดมาก็เป็นเรื่องสายนะคะ สายเสริมสแตนเลสทุกอัน ดังนั้นมันจะมีโจรประเภทหนึ่งที่มีมีดมีกรรไกรอยู่ในมือแล้วตัดปุ๊บแล้วกระชาก อันนี้ก็ไม่ได้ค่ะ เพราะข้างในมันเสริมสแตนเลสทุกใบ อันนี้คือกระเป๋ากันขโมย Pacsafe ที่ใครไปเสี่ยงๆ อยากให้หยิบไปใช้ค่ะ ใครสนใจไม่ว่าจะแบบเป้แบบ cross body แบบคาดอกคาดเอว ก็ ขึ้นมาอยู่ในไลน์แล้วนะคะ ส่งไลน์มาที่ Juicy Journey ได้แล้วเดี๋ยวใครสนใจแบบไหนส่งแบบไปให้ดูได้ค่ะ สนับสนุนโดย GoPro Thailand by Mentagram วันนี้แดดไม่ค่อยมีนะคะ แต่ว่าทะเลก็ยังออกได้ค่ะ วันนี้ก็เช็คมาแล้วว่าคลื่นลมอะไรอย่างนี้ก็ยังออกได้ วันนี้พอดีเดี๋ยวเราจะไป private tour เนอะของเอ่อพาลาวิญาที่เขา organize trip ที่ออกไปดำน้ำไปเกาะต่างๆ ให้ในละแวกของ El nido ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะไปเกาะไหนกันบ้าง เพราะเราก็ยังไม่ชัวร์ว่าเรือจะเข้าเกาะไหนอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวลองไปดูแต่วันนี้น้ำมาถึงตรงนี้เลยเดี๋ยวเราต้องลุยออกไปแล้วไปขึ้นบังกาข้างนอก อากาศไม่ดีแต่เราใจสู้นะคะ วันนี้เราก็มาอย่างที่บอกไปนะคะพาลาวีน่าค่ะ ก็พาเราเป็น private boat เลยออกมา ท่องเกาะกันอย่างที่เกาะแถบเนี้ยแถบ El nido เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่สิบห้า เกาะค่ะ เกาะที่เรายืนอยู่นี่ก็คือ Snake Island ก็จะเป็นเกาะที่เหมือนมี sandbank อยู่ตรงกลางเชื่อม ถ้าน้ำลงเนี่ยเราจะเห็นเป็นแบบ ยิ่งถ้าแบบมองมุมสูงอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะเห็นเป็นแบบว่าเป็นทางเชื่อมระหว่างไปเกาะนี้ ซึ่งที่เห็นคนเดินขึ้นไปนี่คือเขาขึ้นไปจุดชมวิวกันเพื่อที่จะมองลงมาแล้วจะเห็นเป็นแนวเป็นแนวสันทรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆคล้ายๆเกาะอะไรที่บ้านเรานะเกาะไก่อะไรอย่างเงี้ยที่บ้านเราแถวเกาะแถวกระบี่อย่างเงี้ยมันก็จะมี sandbank นี้เป็น โอ้โห หินแถวนี้นี่เดินผ่านไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่า มันเป็นหินที่ทับถมเก่าแก่มาเป็นพันปีอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้เอ่อไกด์เขาบอกเนาะ ก็คืออย่างเงี้ยจะเป็นเปลือกหอยที่เหมือนสุสานหอยล้านปีที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะมีอย่างนี้เหมือนกัน แต่อันนี้ดูใหญ่มากเห็นไหมเนี่ย ก็จะเป็น หินเก่าๆอะไรเงี้ย ตอนแรกคือเดินผ่านไปผ่านมาถ้าไม่ได้สังเกตก็จะไม่รู้ไง คือถ้าจริงๆถ้าไกด์ไม่บอกก็ไม่รู้อะไรเงี้ย เราก็เออเดินไปเหมือนผ่านหินอะไรเงี้ย เต็มเลยตรงนี้ เราก็เดินขึ้นมาสักประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีน่าจะได้ค่ะ เดินไต่ๆขึ้นมาแต่มันไม่ได้ชันมากนะคะ มันเป็นแบบอย่างเงี้ย ก็เรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ ระหว่างทางเราก็จะเห็นพืชพันธุ์ไม้ที่มันเป็นเฉพาะไม่เห็นเฉพาะที่ปาลาวันอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะที่ Snake Island ก็จะมีอย่างเช่นต้นมะค่าหม้อแกงลิงอะไรอย่างเงี้ยที่มันผุบเวลาแมลงสไลด์ลงไปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีเห็นที่นี่เหมือนกันค่ะ พอเดินขึ้นมาถึงตรงนี้นี่เราจะเห็นชัดเจนเลยค่ะว่าตอนแรกเราสงสัยเอ๊ะทำไมเขาเรียก Snake Island นะแล้วแรกเดาว่าเอ๊ะงูเยอะเหรอต้องมีงูเยอะแน่ๆเลย เปล่าเลย Snake Island เพราะว่าตรงเนี้ยเห็นไหมคะตรง sand เขาเรียก sandbar จริงๆ ถ้าเป็นมาลดีฟอาจจะ sandbank sandbar ก็ไม่เป็นไรเรียกอะไรก็ได้แต่ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นแนวสันทรายที่เหมือนแบบเป็นเป็นเหมือนงูอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นเหมือน คือถ้าน้ำขึ้นก็จะไม่ค่อยเห็น แต่ถ้าเป็นน้ำลงอย่างอันนี้ลงแต่ไม่ได้ลงมากใช่ไหมคะก็จะแบบเห็นเป็นแนวเป็นแนวสันทราย ซึ่งสามารถที่จะเดินเชื่อมไปตรงนั้นได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าขึ้นมา นี่ขณะวันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วก็ <laughs> แล้วก็ทุกคนก็ไม่สนเลยดินฟ้าอากาศออกมาบอกว่าสนุกสนานกันเนาะก็เห็นไหมคะเรือจอดเต็มเลย ที่เรามองมาจากข้างบนใช่ไหมคะเราก็จะเห็นเป็นสันทรายอะไรแนวทรายที่เป็นแบบนี้ นี่เรามาเดินอยู่ตรงนี้แล้วต้องเดินให้ดี เพราะว่าถ้าเกิดว่าเดินออกนอกทางนิดนึงแล้วมันมันผุบไปเหมือนกันนะ เพราะว่าเอ่อบางช่วงมันก็จะลึกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ขนาดน้ำลงแต่ยังลงไม่เต็มที่ถ้าลงเต็มที่ก็จะเห็น ทรายเลย แต่ข้างหลังเหมือนแบบภาพเขียนสีน้ำเลยจะเห็นเป็นเกาะแก่งน้อยใหญ่ในแถบ El nido อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เขาบอกว่าในอดีตค่ะ ตรงแถบเนี้ยมันจะมีพวก เอ่อหญ้าทะเลเยอะอะใต้น้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยสักสี่สิบห้าสิบปีที่ผ่านมา ตรงนี้จะเป็นหย่อมย่านที่แบบ ก็มีโอกาสเจอพยูนเอ่อที่มาที่ว่ายน้ำอยู่แถวนี้กินหญ้าทะเลใช้ชีวิตอยู่แถวนี้แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแต่ก่อนก็บอกมานะเจอง่ายมากเลยแถวนี้เนาะก็เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เรือเขาก็ แล่นมาสักพักหนึ่งค่ะจาก Snake Island เนาะมาถึงตรงเนี้ยเป็นแบบเหมือนเป็น sandbank อยู่ตรงแบบเหมือนที่มาลดีฟอะมันจะเป็นเนินขึ้นมาเป็นสันทรายที่ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่พาลาวิญญาค่ะเขาก็จะมีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวลองดูกันว่าเขา set up อะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่มีตู้เตียงอะไรมาเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเพราะว่าที่นี่เนี่ยคอนเซปต์เขาเนี่ยไม่ใช่แค่พาไปเที่ยวเกาะเหมือนที่อื่นแต่เขาอยากทำให้มันเป็นแบบเป็น wellness ดู private ดูอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวลองดูว่าเขากำลัง set up อะไรกันส่วนเกาะแก่งรอบๆนี่นะคะโอ้โหขนาดวันนี้แดดไม่ค่อยดีอะแต่แบบน้ำยังเขียวสวยเลยอะแล้วแบบหมู่เกาะนี่ตัวเกาะแก่งอะไรเงี้ยรอบๆก็จะมีถ้ำมีอะไรอย่างงี้เต็มไปหมดเลยค่ะโอ้โห สุดยอดค่ะเลิศมากๆคือเราเขาพาเรามาจอดตรงแบบว่าเป็น sandbank อย่างที่บอกเนอะแล้วก็แบบว่า set set up แบบแป๊บเดียวกางโต๊ะกินข้าวในทะเลมื้อกลางวันเห็นไหมเตรียมแบบว่ากุ้งหอยปูปลามาครบจ้าเนาะงานนี้ผลไม้อะไรต่างๆนานาเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์มาแบบน่ารักมากๆค่ะนี้คือเลิศมากๆเลยแล้วมีใบตองมาคือแบบเป็นอะไรที่ประทับใจมากแต่ยังไม่ได้จบแค่นั้นค่ะเพราะว่าหลังจากเรากินแต่แต่ข้างหลังมีเตียงสปา ทำสปากลาง sandbank พูดเลยว่าตั้งแต่ถ่าย Awaycation มาก็เนี่ยน่าจะเป็นที่นี่ที่แรกนะคะที่เราจะได้ทำสปากันกลาง sandbank เลยก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงแต่บอกว่า แดดมาพอดีเลยโหดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวนอนทอดร่างกินข้าวพอสังเขปดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปนอนนวดตรงนู้นกันต่อค่ะตอนนี้ลุย โอ้โห จะพูดอีกทีกี่ทีก็ต้องบอกสุดยอดจริงๆค่ะพาลาวิน่าคือจริงๆเขาออกพาลาวีน่านะแต่เวลาเขาออกเสียงพาลาวิญญาพาลาวิญญาอะไรเงี้ยก็อันนี้แล้วแต่แต่ เป็นทัวร์ที่พูดเลยว่าแตกต่างค่ะสุดยอดมากๆคือคอนเซปต์เขาเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนเป็น wellness tour ก็คือคนอื่นจะไปลากูนไปเกาะนู้นเกาะนี้ฉันก็ไปแต่ฉันมีจุดแตกต่างที่แบบเนี่ยค่ะเขาพาเรามาในจุดที่แบบไม่มีนักท่องเที่ยวเลยตรงนี้เราเป็นแบบ เป็น sandbank โล่งๆเลยแล้วก็มา set up เตียงนวดทุกคนดูข้างหลังวิวสิ วิวเลอค่ามหาศาลวิวแบบห้าดาว ประเมินค่าไม่ได้เป็นการนวดครั้งนี้ที่แบบว่า <laughs> ราคาเท่าไหร่เนี่ยอะไรเงี้ยแต่ให้ความรู้สึกเลยว่าแบบนี่แต่เราอ่ะ คือรอบๆมันคือเป็นเกาะแก่ง พื้นที่สีเขียวเป็นทะเลเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีแต่เสียงคลื่น แล้วเดี๋ยวเราจะนอนนวดตรงนี้ รถปะล่ะ รถก็ตามมาพาราวิญญา โอ้โห ทัวร์นี้นี่แบบว่ามีความหลากหลายมากค่ะ นอกจากเราไปเกาะมาแล้วเนาะ เราไป sandbank ตรงนี้เนี่ยรอบๆเนี่ย landscape คล้ายๆไทยและคล้ายๆกระบี่คล้ายๆพังงา ก็คือจะมีถ้ำอะถ้ำที่แบบว่าเป็นโพรงลึกเข้าไปข้างใน อย่างถ้ำนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะมีสองชื่อ บางคนก็เรียกเอ่อ Cathedral บางคนก็เรียก Penasil ก็แล้วแต่ว่าใครจะเรียกแต่ข้างในสวยมากๆเมื่อกี้อ่ะเผอิญโชคดีว่าเรือเราอ่ะมีคายักไงเราก็คายักเข้าไปข้างในข้างใน แต่แบบในใจก็แบบกลัวเหมือนกันแอบโหวงโหวงคือมันเป็นโถงแบบใหญ่มากแล้วแบบ แล้วมันเงียบไงพอมันเงียบเราก็เลยกลัว <laughs> เลยเอาออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้กลัวนิดหน่อยแต่ว่าสวยมากๆค่ะ แต่เรือลำอื่นมาเขาก็แบบเอาเรือไปจู้อยู่ข้างหน้าถ้ำนะแล้วก็ถ่ายรูปอะไรเงี้ยแต่ของเราอะลึกซึ้งเราเข้าวกในเลยสวยมากๆค่ะ จริงๆละแวกนี้ไม่ได้มีแค่ถ้ำนี้นะคะ ยังมีอีกหลายถ้ำเลยก็คือถ้าใครมีเวลาเยอะๆอะสามารถแบบอ้อยซ้อยอ้อยอิ่งแบบเก็บเกี่ยวเที่ยวไปเรื่อยๆได้เพราะว่า El nido คือเกาะก็เยอะถ้ำก็เยอะใต้น้ำก็สมบูรณ์อย่างรอบๆตรงนี้นะคะเมื่อกี้จะเห็นเรืออยู่ตรงนั้นเขาก็ snorkel อะไรกันรอบๆตรงนี้ก็จะมีความสมบูรณ์อยู่ด้วย มาถึง El nido เนี่ยนะคะถ้าเกิดอยากจะทำกิจกรรมอะไรที่มันหลากหลาย อยากจะมีประสบการณ์ที่แปลกไปนี่เลยเราต้องมาที่นี่เลยค่ะพาลาวีนาอันนี้เป็นบริษัททัวร์ที่นี่ที่ organize ทัวร์แบบสุดยอดเลยสุดยอดยังไงเดี๋ยวถามเจ้าตัวเลยค่ะเราอยู่กับคุณวีนัสแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ If someone wanna explore El Nido, let's Palawina, what you pronounce?
Palaweña.
Palawina.
Palaweña.
Yeah.
Actually, if I could explain a little bit, it's a colloquial term
Yeah. Yeah.
for uh, a woman who lives in Palawan. Basically, our vision is really clear and simple, and that is to have the guest arrive into El Nido and come away in a better shape or feeling more well than they did coming in to El Nido.
Mm. Mm. Mm.
And I think El Nido as a uh, as a small town really offers that rawness where you can feel like you can go back to nature and also have that feeling of authenticity in the experiences that we can offer.
Mm. Yeah. Yeah.
Palaweña, um, we actually call um, what we try to, to serve the guests Palaweña way, that the service that is more authentic, that captures, uh, you know, the overall wellness that we can offer you, not just from a physical perspective, also from a cultural perspective, you know, the heritage that this place can offer.
อืม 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 Yeah.
Just that, you know, you've, you've explored Bucket Bay, and, and they are beautiful.
Yeah.
You know, they're some of the most beautiful islands.
อืม
So not just the island hopping tours, we're also trying to move away from that as well and offer complimentary inland tours
อื ม
that can showcase also the inner beauty
อืม
of um, El Nido
อืม
uh, outside of just, you know, the, the beautiful turquoise waters,
อืม
which are also, of course, some of the best in the world,
อื ม
as I hope you would have seen already in the last few days as well.
Yeah, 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 yeah. อืมก็คือถ้าใครดูทริปของเราจบเนี่ยนะคะ เราจะรู้เลยว่าทริปของที่ Palawina organize คือแบบเลิศจริงๆ แตกต่าง highly recommend by กาญจนา หงษ์ทอง <laughs> So today I would like to say thank you.
Thank you. Thank you for coming. It's been ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โหอยากให้ทุกคนมาจอยกับเราใน episode นี้มากค่ะ ดีมาก ๆ เลย คือจริง ๆ เป็น episode ที่เราได้ explore มากขึ้น ได้รู้จัก El Nido มากขึ้นเนาะ จริง ๆ ไปพักที่ Aura Beach Resort นี่ถือว่าเป็นโรงแรมใหม่เลยนะ คือใครอยากจะหาโรงแรมที่แบบอยู่บนหาดเลยที่โกรงโกรงเนี่ยเราก็ไม่ค่อยพลุกพล่านด้วย เพราะว่ามันอยู่ห่างจาก El Nido Town ประมาณหนึ่งก็เงียบ ๆ แล้วก็เป็นชายหาดที่ก็สวยด้วย sunset ก็สวยด้วย แต่อะไรไม่เลิศเท่าวันนี้ค่ะพาลาวิญญาทัวร์ก็คืออย่างวันนี้ที่เรามาเนี้ยก็คือคอนเซปต์ของเขาเนี่ยพยายามทำให้ทัวร์เนี่ยแตกต่างจากทัวร์เจ้าอื่นใน El Nido เนอะแล้วก็มีความเป็น wellness เราก็เอ๊ะทัวร์จะ wellness ยังไงพอพอวันนี้มาคือร้องอ๋อเลย เพราะว่าที่ไม่เหมือนกันคือคือ service คือแบบต่างๆนานา เช่น set up อาหารที่กินบนน้ำอันนี้เราก็อาจจะเคยเห็นในหลาย ๆ ที่เนาะแต่อันเนี้ยมัน mood มันได้ขนาดวันนี้อากาศไม่ได้เป็นใจเท่าไหร่นะ แต่เรารู้สึกแบบ happy มากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเตรียมพวกอาหารทะเลอาหารอะไรเอ่อข้าวเคิลอะไรเงี้ยมา ยืนกินกันในน้ำสนุกสนานเสร็จค่ะที่แบบดีสุดๆ ตั้งแต่ถ่ายรายการมาไม่เคยทำสปาบน sandbank นี่เลิศปะล่ะคือแบบนอนชิลวิวแบบห้าดาวมากหรูหราหมาเห่าคือวิวแบบสวยมากๆเนี่ยข้างหลังเราเป็นป่าเกาะหมดเลยก็เป็นเกาะเล็กเกาะน้อยในแถบ El Nido เนอะซึ่งแบบว่า สุดยอดค่ะอันนี้อ้อแล้วก็ถ้าอยากจะทำสปาที่นี่เสร็จ แล้วสมมติอยากจะไปสปาที่ El Nido ต่อก็ไปสปาของเขาได้ เพราะเขามีพลาวิญญา Wellness Spa นะคะ ก็ไปทำที่นู่นได้ เขาก็มีเมนูให้เลือกหลายอย่าง รวมถึงอย่าลืมไปกินอาหารด้วยนะคะ มื้อค่ำเราไปลองเมื่อคืนเป็นอาหารแบบฟิลิปปินส์ร้านน้าไนส์เป็นแบบ สูตรแม่สูตรคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย home cook อะไรอย่างเงี้ยไงก็ดีอันนี้มีเมนูหลากหลายมากแล้วเราก็ชอบมากด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ GoPro Thailand by Mentagram True Move H ไม่พลาดทุกการสื่อสารค่ะ สายการบิน Philippines Airlines นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนี่เลยปาลาวิน่าทัวร์แล้วก็มีสปาด้วยถ้าใครอยากไปลองก็คือเขาแบบดีจริงๆ อันนี้ ก็เชียร์ให้ทุกคนไปกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ